ดีค่ะ นี่เราจะมาล้างตะไคร้นะคะเพื่อนๆ คือเพราะว่าผมก็ไม่ได้มัด ตะไคร้ วันนี้เราจะใส่ตะไคร้นะคะ นี่ เราไม่แกะเด้ เพราะว่าเราจะ มาตามมา โอ้ย แขนก็ปวด
ยืนบนเวทีเลยแล้วกัน
นี่ ทุบไปเลย นี่ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ตามพี่มา หมุนมาเลย อาจจะหมุนหัวหน่อย นี่ เราจะ
ต้องยืนบนเวทีครับ
แขน อุ๊ย ผมร่วง นี่ เอาให้มันใส่ท้องนี้เลยนะคะ นี่ ใส่ท้องนี้ไป นี่ ใส่ท้องนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ อันนี้เราก็จะหมุน เรียบร้อย เห็นไหม มันก็จะอยู่ ต่อไปเราก็จะ น้ำอยู่ไหนอะพ่อ เกลือ นี่
นี่
เกลือ เอาหมักแบบคนลาวนะคะ เราไม่ได้หมักแบบคนไทย คนไทยเขาจะใส่รสดีด้วยนะคะ เราใส่แค่เกลือก็พอ ขยำ หมักให้เท่ากันเลยจ้า หวังว่าจะไม่เค็มเยอะนะ นี่ ถู ถู เสร็จแล้วก็รอมันเข้าก่อนนะคะ หมักไว้เลย อันนี้อาจจะยาวหน่อยนะวิดีโออะ เดี๋ยวรอเอาใส่หม้อก่อนนะ นี่ค่ะ หมักไว้อย่างนี้นะ อันนั้นอยู่ไหนพ่อ ฝา
อะไร ฝาเกลือเหรอ
ปิดเกลือก่อนนะคะ อันนี้คือกะหล่ำที่เราจะใส่นะคะเพื่อนๆ เนี่ย พริกกะหล่ำ พริกกะหล่ำ นี่จ้า มาดูเลย นี่ ใส่ ทางนี้จะเป็นพวกถาดตำส้มตำนะคะ
นี่
นี่เลยตำส้มตำอันนี้ เดี๋ยวดราม่าเลย อุ้มไปก่อน ห้ามดราม่านะ เอาหม้อก่อนนะ เห็นหม้อไหม เอาหม้อใหญ่เนาะ
แล้วแต่น้องนะ
เอาซึ่งใหญ่นะ โอ้ย โอ้ย มันอยู่ไหนพ่อ นี่นะคะ หม้อเรา เดี๋ยวไปล้างฝุ่นออกก่อน เดินตามเหรอ
ต้องเดินตาม
เพราะว่านี่เราใช้มือกล้อง ล้างแค่ฝุ่นออกเฉยๆ นะคะ ว้า อ๋อ เจ็บแขน เป็นสนิมหน่อยนะ โอ้ โอเค พอได้ โอเค เปิดน้ำใส่มันหน่อย ทีนี้เนาะ เปิดน้ำใส่น้ำหม้อก่อนนะคะ นี่ เปิดน้ำกรอง ก็เอาเยอะไหม
ก็นึ่งก็ต้องเยอะแล้ว
ไม่เยอะหรอก
มันจะสุกไหมล่ะ
สุก อย่า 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 มันกระเด็นกระเด็น
มา เดี๋ยวถือไว้ให้ก่อน
พอแล้ว
หืม
แล้วใส่เต็มหม้อเลยนะ ปลามันไม่ได้สุกยากเด้ ลืมเหรอ ทำไมน้ำท่วมหมดตัว
อ่ะ ยกน้ำไปก่อน ยกอันนี้ไป เดี๋ยวพ่อถือนี่ไปให้
ไม่ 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 มันต้องล้างผักก่อน เอานั่นมา
อ่ะ
โอ้ย ปวด ปวด สงสารอะไรไหมจ๊ะ ล้างที่ผักก่อนนะคะ โอ้ ไป อู้ พ่อเจ็บอ่ะ สงสารไหม
อ่ะ
สงสาร
ตอนนี้สู้ก่อน
ฮะ
ตอนนี้สู้ก่อน เดี๋ยวเอาฝาให้
อ่ะ เอาถ่ายต่อนะ ต่อไปเอาน้ำปลาลงแล้วนะคะ
เป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนนึ่ง
ใช่ เอ้ย เดี๋ยว เอาอันนี้มาหน่อย มีด มีด ขอปูที่มะกรูดหน่อยได้ไหม ปูที่มะกรูดสักหน่อย ปูที่มะกรูดนะ
อ่ะ คุณฝา
จัดดีก่อน ตรงเดียว ตรงแล้ว มา เปิดแก๊สค่ะ เสร็จแล้ว บ๊ายบาย
ติดละ อ่ะ บ๊ายบายสิ